สำนักง,งานเกษตรอำเภอเหนือคลองขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม2567ประชุมสำนักง,งานเกษตรอำเภอรประจำเดือนมกราคม2567ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านครั้งที่1ประจำปี2567อบรมหลักสูตรพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็นอย่างสมาร์ทฟาร์มเมอร์ ถ่ายทอดความรู้โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนถ่ายทอดความรู้โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ให้แก่แปลงใหญ่ยางพาราตำบลโคกยางและแปลงใหญ่ผักเหนียงตำบลปากกาใส ประกวดสพกรดีเด่นประจำปี2567นสพกเครือข่ายตำบลโคกยางของนายชาวริตจันย่องประกวดบุคคลทางการเกษตรและสถาบันเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี2567กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านก่อไซหมู่ที่9ตำบลปากกาัยกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านคลองลัวหมู่ที่1ตำบตลตลิ่งชัน เกษตรกรดีเด่นสาขาไล่นาสวนผสมตำบลโคกยางอบรมโครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนกิจกรรมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้อาสาสมัครเกษตรระดับจังหวัด งานโครงการคลินิกเคลื่อนที่และโครงการจังหวัดกระบี่เคลื่อนที่ประจําปีงบประมาณ2567ณนโรงเรียนบ้านพรุดินนานอําเภอคลองท่อมโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงจังหวัดกระบี่ลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมเยียนและประเมินศักยภาพกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ติดตามเยี่ยมเยียนพื้นที่ทำการเกษตรของอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านสำรวจแปลงยางพาราที่พบการระบาดของโรคใบร่วงชนิดใหม่ในพื้นที่ตำบลโคกยาง